โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยครับผมเจอกันอีกแล้วนะฮะในเกม FIFA Online 3ครับผมกับผม TMTV Channel นะฮะในช่องแห่งการรีวิวทีมแห่ง FIFA Online 3นะฮะ แหมก็ไม่ใช่นะผมก็ที่จริงช่องผม จะ cast ทุกเกมนะฮะตั้งใจว่าจะ cast ทุกเกมนะผมแล้วก็ไม่ใช่ cast แค่รีวิวทีมนะก็ cast ทุกอย่างนะฮะเล่นเปิดการ์ดตีบวกนะฮะเล่นเกมอื่นๆด้วยนะฮะที่ตั้งใจไว้แต่ก็ เนื่องจากมีคนส่ง ID มาให้รีวิวอย่างเยอะนะฮะก็รีวิวไปนะฮะก็ นะมีคนส่งให้มารีวิวก็รีวิวให้แล้วกันนะครับผมก็ โอเควันนี้เราอยู่กับทีมจากคุณตามนี้นะก็เป็นฟูลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกแล้วนะฮะซึ่งผมเพิ่งจะรีวิวไปนะครับก็นี่เป็นอีกทีมนะผมแต่ทีมนี้จะเป็นทีมฟูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ มูลค่า 5,900 ล้านนะผมเป็นฟูลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ปี 2016 นะหรือปีปัจจุบันนะผมก็ แต่ก็ยังมีปี14 บอลโลกอย่างอีดิเชโก้นะผมแล้วก็โจฮาร์ต ปะปนเข้ามาบ้างนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมก็เราจะเน้นไปที่ปีปัจจุบันนะผมก็เป็นปี 2016 นะ บวก 8 นะผมบวก 6 นะฮะปะปนกันไปนะฮะก็โอเคเรามาดูแผนที่ใช้นะผมก็เป็นแผนยอดฮิตอีกแล้วนะผมก็แผนนี้ถือว่ายอดฮิตนะยอดฮิตหรือเปล่าวะ ก็ถือว่าเคยยอดฮิตแล้วกันนะผมก็ เป็นแผน 4-1-1-4 นะผม บุกตามนี้เลยนะผมโอ้โห นี่มันบุกทั้งทีมกองหน้านี่บุกอย่างเดียวเลยนะแล้วก็รับตามนี้เลยนะผมแล้วก็ในส่วนของแท็กติกนะฮะตามนี้เลยนะผมก็เป็นเจ้าของดีปรับมานะผม โอเคแล้วก็มาดูผู้เล่นกันเลยนะผมก็ประกอบไปด้วยปี 2016 เกือบทั้งหมดนะผมก็จะมี 2 ตัวนะผมที่ไม่ใช่ 2016 นะก็โอเคมาเริ่มที่ตัวแรกนะผมก็เป็นบราโวนะผมผู้รักษาประตูนะผมบวก 8 นะผมกองหลัง 4 ตัวนะผมโอตาเมนดี้นะฮะบวก 8 นะฮะซาบาเลต้านะผมบวก 6 นะผมจอห์นสโตนบวก 6 นะฮะ แล้วก็ควิชี่นะผมบวก 6 นะฮะกองกลาง2ตัวนะผมก็เป็นเฟอร์นันดินโญ่นะฮะบวก 6 ครับผมแล้วก็ CAM เป็นดาวิดซิลบานะผมบวก 6 นะผม แล้วก็กองหน้า 4 ตัวนะผมก็ประกอบไปด้วยเซอร์กิโออาเกโรนะฮะบวก 8 ครับผมแล้วก็เควินเดอร์บรอยนะฮะเป็นปีกนะฮะบวก 8 ครับผมแล้วก็กาเบรียลเจซุสนะฮะ บวก 8 ครับผมแล้วก็มีซาเน่บวก 7 นะฮะ โอเคก็มาดูในส่วนของตัวสำรองนะผมก็เป็น เฟเบียนเดลนะฮะบวก 5 นะผมแล้วก็ยายาตูเล่บวก 8 นะฮะกุนโดกันนะผมบวก 6 นะผมอเล็กซิสซานเชสนะฮะ บวก 5 ครับผมซึ่งมีข่าวนะผมแต่ยังไม่ย้ายนะฮะก็ ในวันที่ผมอัดนี่ยังไม่ย้ายนะก็เป็นข่าวซื้อมาไว้ก่อนแล้วกันนะผมก็โอเคครับแล้วก็อินิเชโก้นะผมปี14บอลโลกนะบวก5ครับผมแล้วก็ อิเนียนาโชนะฮะบวก5นะผมโนริโต้นะฮะบวก6ครับผมแล้วก็เอเดอร์สันนะผม บวก5นะฮะแล้วก็โจฮาร์ด EC นะผมบวก8นะฮะ โอเคแล้วก็มี มาร์กริซานย่านะผมบวก6นะผมคลายวอลเกอร์นะผมตัวใหม่นะตัวนี้เพิ่งย้ายมานะผมบวก5นะฮะ บูนุชี่นะผมซึ่ง ย้ายไป AC มิลานนะฮะบวก8ครับผมก็อยู่ในทีมนะฮะ ตัวจริงย้ายไป AC มิลานนะฮะก็มีข่าวเรียบร้อยชูเชื่อเรียบร้อยนะฮะโอเคแล้วก็กอมปานีนะผมบวก6นะฮะโคลารอฟครับผมบวก6นะฮะ โอเคแล้วก็เบอร์นาโดซิลบานะผมบวก5นะผมซึ่งอยู่โมนาโกนะไม่รู้ว่าย้ายหรือเปล่านะผมก็ยังผมไม่ได้ติดตามข่าวนะก็ต้องขออภัยด้วยนะผมโอเคแต่มันอยู่ในทีมนะฮะแล้วก็มีเจซุสนาบาสนะผมบวก6นะผมลาฮิมสเตอร์ลิงนะฮะบวก6ครับผมก็โอเคตามนี้เลยนะผมสำหรับฟูลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมก็ ถือว่าเป็นฟูลทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ปีปัจจุบันแล้วกันนะฮะก็อาจจะมีปรับปนเข้ามาบ้างอาจจะเป็นที่ชื่นชอบของเจ้าของไอดีนะฮะ ก็เป็นได้นะผมก็เลยเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะผมแต่ คร่าวๆก็เป็นตัวปัจจุบันนะผมยกเว้น บูนุชี่นะฮะที่ย้ายไป AC มิลานนะผมในวันที่ผมอัดคลิปนะฮะแล้วก็มีอเล็กซิสซานเชสนะผมซึ่งวันที่ผมอัดคลิปยังไม่ย้ายนะฮะ ก็มีข่าวหรือเปล่านะแต่ไม่รู้ว่าจะย้ายหรือเปล่านะในส่วนตรงนี้ก็ขอข้ามไปแล้วกันนะโอเคเราไปลงแรงกันดีกว่านะผมก็ไปครับ โอเคก็มาอยู่ในเกมแรกนะผมก็เจอกับเรอัลมาดริดนะมาเควินเดอะบอยครับผมเจซุส โอเค ยายาตุเล่ครับ อะไรเล่าโอเคจังหวะนี้เฟอร์นันดินโญ่ครับมาที่อาเกโรเจซุส มาที่ลาฮิมสเตอร์ลิงฮะมา ได้โอกาสครับผม ริมเส้นฮะโยนเข้าไปแล้วอาเกโรเรียบร้อยเลยฮะขึ้นนำเร็วเลยครับ1-0ครับ โอ้โห เอากระตุกโอ้โห เรียบร้อยฮะ อิซากิครับผมยิงคมกริบเลยนะ โอ้กลับมาเริ่มกันใหม่ฮะไม่เป็นไรครับ อาเกโร เฟอร์นันดินโญ่ฮะ เควินเดอะบรอย โอ้โห มาที่อาเกโรโอ้โห ถือว่าเขาเล่นเกมรับดีนะ ไม่เข้าพวดนะผม แต่สูงแบบนี้โอ้โห <laughs> กดยิงเต็มข้อเลยฮะ อาเกโรฮะ มาที่เจซุส ยกไป แล้วสวยครับอาเกโรเรียบร้อยฮะโอ้โหเบียดแย่งมาเลยนะผม2-1ครับผม ลูกนี้สวยงามนะฮะ ยายาตูเล่สเตอร์ลิง ให้มาที่อาเกโร วนไป เควินเดอร์บอยได้ยิงไกลเซฟ ยังได้ตีลังกาไปดิโอ้โห โอ้โหเตะมุมว่ะ โดนเตะมุมบ่อยมากฮะโอ้โหตีเสมออีกแล้วนะฮะ มาที่สเตอร์ลิงอีกครั้ง แหมเราสเตอร์ลิงเกินไปเปลี่ยนมุมฮะ ไปอย่าที่กาเบรียลเจซุสยิงเรียบร้อยครับผม โอ้คมว่ะตัวนี้ เควินเดอะบอย ยายาตูเล่เจซุส เดอะบอยเจซุสอาเกโรเดมาที่เจซุสอีกครั้ง แปรโอ้โห โอ้โหไม่ได้ช้า คิดนานนะผม โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็ชนะไปนะฮะ3-2นะผมก็ โอเคเลยผม Man of the Match เป็นเซอร์กิโอ อาเกโรนะฮะ โอเคครับมาอีกหนึ่งเกมก็ผมเจอกับเชลซีนะผม อาเกโรเอาดิ เอาได้ด้วยครับผมโคลารอฟสวยฮะจังหวะนี้ โคลารอฟครับรอก่อนฮะแล้วก็คอร์สเข้าไปโอ้โหคอร์สไปไหนวะ โอ้โหไม่มีใครวิ่งมาเลย ยายาตูเล่ครับ ยิง เซฟไปได้โอ้โห มาได้ทุ่มครับผม ทุ่มมาที่เดอะบรอย คืนมาที่เฟอร์นันดิโญข้ามหลอก สวยงามยก ไม่ผ่านวะ โอเค โคลารอฟ มาที่เดอะบอย คืนมาโคลารอฟยิง ซ้ำเรียบร้อยครับผมเซอร์กิโอ อาเกโรนะฮะ ยายาตูเล่ครับผม มาที่เดอะบอยเจซุส อาเกโลโอ้โห ยังได้มงมาเจซุส แทบจะซุดละมึงอ่ะ แหม โอเค โอ้โห อาเกโลข้ามคานโอ้โหเกือบโดนเหมือนกันว่ะ โยนซะสวยเลย เชโก้ครับผมมาที่เควินเดอะบรอย ยายาตูเล่ อิดินเชโก้อาเกโลโอ้โห เสียของเลยเซอร์กิโออาเกโลนะฮะ เอาไม่หมดครับผมบอลอยู่ที่เจซุส โอเค อาเกโล อาเกโล มาเจซุสเจซุส วนไปยิงโอ้โหเซฟได้ครับผม เตะทิ้งออกมา เอาละฮะเควินเดอะบรอยครับ มา ลากไปแล้วให้มาที่โอ้โหจับบอลไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโล่งๆเอ้าไม่เข้าว่ะ ยิงออกเองด้วย กาเบรียลเจซุส อาเกโลครับ มา ไปเองนี่แหละ มาที่เชโก้โอ้โหมึงยังจะเปิดอีกต้นเอ้ย ยิงไม่เข้า เฟอร์นันดิโญเจซุส อาเกโลให้มาที่อีดินเชโก้ วน ให้มา เรียบร้อยครับโอเค ยิงสักทีนึกว่าจะไม่ยิงสักทีนะฮะ กาเบรียลเจซุสครับผม2-0นะ เควินเดอะบอยจะให้เจซุสยังได้ครับผมเชโก้ ยายาตูเล่อะ มาเจซุสเจซุส อะไรของเจซุส มาเฟอร์นันดิโญครับวนก่อน มาที่เชโก้ให้มาเจซุสยิงโอ้โหเกือบเข้าอ่ะ เฮ้ยมันคมนะเว้ยตัวเนี้ย โอเค โอเคครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็ชนะไปนะผม2-0นะฮะ Man of the Match ก็เป็นปีเตอร์เช็คนะผมของฝั่งตรงข้ามนะผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะผมสำหรับคลิปรีวิวคลิปนี้นะฮะก็เป็น ฟูลทีมแมนเชสเตอร์ ซิตี้อีกแล้วนะฮะก็ ถ้าจำไม่ผิดนี่เพิ่งจะรีวิวแมนเชสเตอร์ซิตี้ปีเป็นคลาสปีบวก8ไปนะฮะก็มารีวิวอีกแล้วนะผมสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะก็ปฏิเสธไม่ลงนะสำหรับคนที่ส่งมานะผมก็ ก็อยากจะรีวิวให้ทุกคนนะฮะ แต่ก็เหนื่อยนะผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Full Manchester City นะฮะสำหรับใครที่อยากจะทำก็ นำไปเป็นตัวอย่างได้นะผมทั้งแผนทั้งแท็กติก ก็สามารถศึกษาหรือว่าไปลองใช้กันได้นะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะผมเจอกันคลิปต่อๆไปนะผมถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมก็โอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะขอบคุณครับบ๊ายบายฮะ